สวัสดีครับ คลิปนี้มาคุยเรื่อง ร้านปืนครับ ร้านปืนเนี่ยที่วังบุรพานะครับ ซึ่งเป็น ย่าน การขายปืน สำคัญของประเทศไทยเรา ก็จะมีร้านปืน หลายร้าน แต่จะแบ่งออกมาเป็นหลักๆได้สองแนวนะครับ คือ ร้านเจ๊กกับร้านแขก หลายท่านก็ จะซื้อร้านไหนดีอะไรยังไง ผมก็เนี่ยแหละครับจะมาคุยให้ฟัง ว่า มันเป็นยังไงนะครับ เอาเท่าที่ผมเจอมาเองนะครับ คือเคยซื้อทั้งทั้งร้านเจ๊กและร้านแขกครับ ปืนมันก็อีกคือๆกันล่ะครับ ราคาก็ เท่าๆกันล่ะครับนะไม่ได้แตกต่างหรอก บางคนบอกว่าร้านเจ๊กแพงกว่าบางคนบอกว่าร้านแขกแพงกว่าอะไรก็ ไม่จริงครับมันก็ราคาเท่าๆกันแหละเพราะว่ามันก็เปิดอยู่ตรงนั้นแหละแล้วปืนมันก็ ก็วิ่งเอากันน่ะเรียกว่าวิ่งโป๊กัน อยู่แล้วนะครับมันราคาเดียวกันเขาคุยกันแล้วว่าขายราคานี้ เขาจึงแข่งกันที่การ การตลาดของเขานะครับของแต่ละร้านนะ ก็ ผมก็ จะเล่าว่า ร้านแขกเนี่ย เวลาคุณไปเดินเดินเกรเกรดูปืนในตู้หน้าร้านเนี่ย เขาก็จะ แขกนะครับ แขกพวกนี้จะเป็นแขกแขกซิกนะผมเข้าใจว่าเป็นแขกซิกนะครับศาสนาซิกคือเขาจะโพกหัวเนาะ คนศาสนาซิกเขาจะโพกหัวนะ แขกซิกเนี่ยเขาก็หน้าตาอาจจะดูดุดันหน่อยนะแต่ว่าเขาก็ ใจดีนะมารยาทดีเขาก็จะวิ่งออกมาเลยครับหรือว่าถ้าเขานั่งอยู่หน้าร้านหรืออะไรก็ตามแหละเขาก็จะมาเลยผมก็เจอจนเบื่อ สวัสดีครับเจ้านาย วันนี้เจ้านายจะรับปืนอะไรกลับไปดีครับ เชิญเถอะครับเชิญมาเป็นเกียรติแก่ร้านกับผม มานั่งจิบกาแฟ เย็นๆร้อนๆตามสบายเลยครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับมาดูปืนเพลินๆก่อนนะครับ อ่าเขาจะทักทายแบบนี้ครับถ้าเรา หลงเข้าไปก็ จะเจอดอกต่อมาคือกาแฟมาขนมมานะครับ แล้วก็ ปืนมาเลยครับยังไม่ทันรู้เลยว่าเราจะสนใจปืนอะไร จะมานี่เลยบราวนิ่ง ระดับยังเจ้านายเนี่ย กระผมว่ามันต้องบราวนิ่งนะครับ จะไปเล่นปืนพลาสติกมันไม่ดีหรอกครับ อ่ะ ไม่ปืนพลาสติกเขาก็ขายนะครับ แต่เขาเขาจะขายปืนบราวนิ่งเขาก่อน ก็บราวนิ่งมันก็แพงนะฮะ คือบราวนิ่งมันก็มีหมดอ่ะปืนลูกซองปืน ไอ้ลูกกรดปืน เล็กปืนใหญ่อะไรมีหมดอ่ะอ่า เจ้านายสนใจปืนขนาดประมาณไหนครับอาพกซ่อนนี่ก็ต้อง Browning บี ดี เอ ครับหรือ Browning Baby ครับ อ่า แต่กาแฟกับขนมนี่เติมตลอดนะเจ้านายชมก่อนครับ สวยคุณภาพดีแม่นยำ อ่า อันนี้เป็นแนวแนวร้าน ร้านแขกนะครับถ้าเราไม่ซื้อเราก็กินกาแฟสักแก้วสองแก้วแล้วเราก็ อิ่มขนมแล้วเราก็ กลับครับ วันหลังเจ้านายแวะมาใหม่นะครับมาเป็นเกียรติแก่ร้านกระโพม อ่าส่วนร้านเจ๊กนะครับผมก็ไปยืนดูอยู่หน้าร้าน อาอาซิมเจ้าของร้านก็มาเลยครับทักทายเลย ไอ้ยาหรือจะซื้ออะไร จะซื้อปึงหรือเปล่าไม่ซื้อก็ไปไกลๆยืนเกะกันหน้าร้านโอ้อย่างนี้จะขายได้ยังไง
แขกวะ
เอ โอ้ มายืนอย่างเงี้ยบังตู้อ้วหมกเลยอ่ะ นี่เช้าเช้าอ่ะจะขายของอ่ะไม่ได้เปิดลังมาให้ของรู้เปิดลังมาขายของ อย่างนี้เลยนะครับนะ <laughs> ผมก็ก็เข้าใจเลยแหละครับว่าเราควรจะซื้อปืนร้านไหน <laughs> ทักทายการทักทายก็จริงใจเหลือเกินจริงใจเกินนะครับส่วนทางแขกก็แบบว่า แม่งก็เวอร์เกินเหมือนกันแต่ว่า ในเมื่อของมันราคาเท่ากันนะครับ คุณก็เลือกเอาที่ที่เขาให้เกียรติคุณเขาบริการคุณดีๆนะผมก็ผมก็เลือกอย่างนั้นแหละคือผมก็เคยซื้อร้านเจ๊ก มันก็ไม่ได้มีมันก็ไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่าพูดแบบเนี้ยเออแต่ร้านร้านเจ๊กเนี่ยพอดีเขาเขารู้จักผมไงเขาก็เลยอ่ะไม่ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ร้านที่ซื้อนะ บางร้านนี่ก็แบบว่า ร้านเจ๊กนะก็เป็นไอเฮียไอเฮีย
เพลง
ปืนแบบนี้มันแพง
แปดโมง
ไม่เหมาะกับคนอย่างคุณหรอก
ฮะ
อ้าวผมก็งง <laughs> มึง แล้วมึงจะขายไหมเนี่ยไม่ขายก็ไม่ต้องขายเว้ยกูก็ไม่มีเงินซื้อเว้ย นะก็บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยกำเงินไปแล้ว ก็คือจริงๆก็ กะไปเอาแน่นอนอ่ะวันนี้ต้องได้ต้องได้อ่ะเออ เจอแบบนี้ก็หนีหมดนะครับมันก็งงอ่ะแบบอ้าวทำไมพูดแบบนี้อ่ะ อย่างมี เพื่อนผมจะไปเอา เอช เค นะ เอช เค อะไรวะ ตัวแพงๆอ่ะสองแสนกว่าเกือบสามแสนอ่ะ คือเงินเนี่ยเตรียมไปแล้วอ่ะ ขอเมียไว้เรียบร้อยแล้ว เออเมียจ๋าของ ขอเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อปืนหน่อยนะจ๊ะ เมียบอกว่า จะซื้อทำไม เดือนละกระบอกสองกระบอกเนี่ยเนี่ย เตรียมไปแล้วเออไม่ใช่เดือนละกระบอกสองกระบอกจ้า สามปีนี่เพิ่งจะกระบอกเดียวเองจ้า เออเหมือนเหมือนเหมือนซื้อมาทุกวันเลยอ่ะ เออเอามาซื้อไข่ซื้อข้าวกินดีกว่าไหมอ่ะปืนอ่ะเออแต่ก็สุดท้ายก็ได้มาแล้วล่ะสองแสนสามแสนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูปืนกับกูหน่อย ไม่ต้องดูทำไมวะก็มึงอยากได้อะไรก็ซื้อเออไปเป็นเพื่อนกันนั่นแหละอ่าผมก็ไป มี เอช เค ไหมครับมี เอช เค ไหมครับไปถามร้านนู้นร้านนี้ร้านเจ๊บอกเฮ้ยจะไปเล่น เอช เค ทำไม อันนี้คนขายนะพนักงานโอ้ยปืนห่วย โหคุณ ปืนห่วยแล้วซีลเขาจะใช้เหรอไอ้ เอช เค อะไรนะ เอช เค ยี่สิบสามมั้งปืนห่วยแล้วซีลเขาจะใช้เหรอคุณ โอ้สมัยนี้อ่ะ เขาเล่นก๊อก ก็ก็มันมีแล้ว แล้วราคามันก็คนละราคากันต่างกันตั้งกี่เท่าสามเท่าห้าเท่าเออ ก็เขาจะเอา เอช เค มึงไม่มีก็ไม่มีไม่ใช่แบบโอ้โหไปโอ้ยใครสมัยนี้ใครเขาเล่นกันไปอยู่ที่ไหนมาเล่น เอช เค มุดเค พูดแบบนี้เออแต่พอไปร้านแขกนะครับโอ้เจ้านายเจ้านายตาถึงจริงๆ ปืนนี่มันต้อง เอช เค อ่า โอ้เชิญเชิญครับ ร้านผมไม่มีแต่เดี๋ยวผมไปเอาร้านเพื่อนมาให้ดูโอ้ อย่างนี้ต้องต้อนรับเต็มที่มามามาขนมนมเนย เจ้านายชอบขนมฝรั่งมีขนมไทยมีขนมแขกมีนะครับรอแป๊บนึงเออ แม่งก็ไปเอาปืน เอช เค มาสุดท้ายได้เนี่ยครับก็มันไม่มีก็ได้ขายครับแต่เจ๊กนี่คือไม่มีก็บอกว่าเอ้ยใครก็เล่นปืน เอช เค กันโอ้ยไม่รู้เรื่อง ไปอยู่ที่ไหนมาเดี๋ยวนี้เขาเล่นก๊อกกันปืน เอช เค ปืนอะไรโอ้ยเนี่ยอ่ะผมก็ พูดให้ฟังอย่างเงี้ยคุณจะซื้อปืนร้านไหนคุณก็นึกตัวเองแล้วกันครับเจอแขกเจอแขกซื้อปืนร้านแขกหรือจะเจอเจ๊กซื้อปืนร้านเจ๊กก็แล้วแต่ครับเอาลองลองไปดูกันเองว่าผมพูดจริงหรือเปล่าอืม ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ